ลาล่าขอห่างเล็กเจษฎา ท้อโดนด่าไม่เหมาะสม ลูลู่ให้กำลังใจเพื่อน ไม่สุขให้ถอยออกมา เรียกว่ารับแรงบูลลี่ไม่ไหวครับ ล่าสุด นักแสดงสาวอย่างลาล่าขวัญนภาเรืองศรี หรือลาล่าอาร์สยามครับได้ออกมาประกาศว่า ขอเบรกความสัมพันธ์กับหวานใจหนุ่มอย่างเล็กเจษฎารุ่งสาครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความไม่เหมาะสม ทางด้านรูปร่างหน้าตา โดยเธอได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความลงใน ไอ จี พร้อมแท็กไปที่ ไอ จี ของเล็กเจษฎาครับ พร้อมกับระบุว่า แฮชแท็กพี่จ๋า หนูตื่นหกโมงเช้าทุกวัน เพื่อมาออกกำลังกาย เพราะหนูตั้งใจที่จะลดน้ำหนัก แล้วก็ต้องไปทำงานอีก หนูได้พยายามควบคุมตัวเองแล้ว คนด่าหนูอ้วน หนูก็พยายามลดค่อยๆทำไป พอหนูลดความอ้วนลงได้นิดเดียว คนก็เรียกหนูแก่กว่าพี่บ้างละ เป็นแม่พี่บ้างละ เป็นพี่สาวพี่บ้าง ไม่สวยสมพี่บ้าง พี่จะห้ามไม่ให้หนูอ่านมันก็คงยาก เพราะทุกข้อความมันเด้งขึ้นมาหน้าจอโทรศัพท์ และหนูก็พยายามลบคอมเมนต์ที่ด่าหนูออกเยอะมาก เพื่อป้องกันการมาด่าต่อๆกัน ทุกคอมเมนต์ที่เราชม หนูดีใจและขอบคุณมากๆค่ะ แต่คอมเมนต์ที่ด่า บางทีมันก็หนักเกินหนึ่งปีกว่าๆ ที่หนูได้พยายามสู้กับมัน หนูสู้กับความอ้วนได้สำเร็จ มันก็ยังเหลืออีกเรื่อง คือความขี้เหร่ไม่สมพี่ ที่หนูต้องสู้ หนูก็สวยในแบบของหนู เป็นคนบ้านๆ เป็นผู้หญิงบ้านนอก หนูไม่รู้ว่าคำว่าสวยสำหรับคนที่ด่าหนู เขาต้องเป็นนางสาวไทย นางฟ้าหรือเปล่า ถึงจะเหมาะสมกับพี่ ไหนจะเรื่องที่หนูชอบลวนลามพี่ ไหนจะหาว่าหนูชอบอวดผัว เพราะการที่หนูชอบโพสต์รูปพี่บ่อยๆ ไหนจะเป็นเรื่องที่หนูยิง ไหนจะที่หนูหัวเราะล่าเริงเกินงามไป ไหนจะบอกหนูไปไปศัลยกรรม หนูดีใจนะ ที่ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook พี่ ไอ จี พี่ ไอ จี เรา ที่เพิ่งเปิดหรือแฟนเพจ ที่มีคนแต่ชมว่าพี่หล่อพี่หล่อ แล้วก็มักจะมีคำสรรเสริญหนูตามท้ายมาว่า หนูแก่ ขี้เล หนูไม่ไหวอ่ะ หนูรับคนเดียวแบบหนักเกินไป หนูจะขอห่างจากพี่ก่อนนะ หนูไม่เคยโดนด่าเยอะขนาดนี้ เรื่องของหนูกลายเป็นเรื่องด่าและดูถูกหนูที่พวกเขาสนุก หนูอาจจะเห็นแก่ตัวนะพี่ ที่ไม่ได้สู้ไปข้างๆพี่ แต่ตอนนี้แผลตามตัวหนู มันเหมือนโดนหมาบ้ากัด เพื่อนๆหนูเขาก็ถามเสมอ ไหวไหมมึง หนูตอบทุกๆครั้งว่าไหว หนูจะสู้ สู้ไปข้างๆพี่ แต่ตอนนี้หนูขอถอยออกจากพี่ก่อน และขอแจ้งทุกๆท่านที่ติดตามพี่เล็กทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook เล็กเจษฎา ไอ จี เล็กเจษฎา ไอ จี เล็กล่าออนแอร์ แฟนเพจเล็กล่าออนแอร์ จะไม่มีลาล่าอีกแล้วนะคะ ทุกอย่างจะมีพี่เล็กสุดหล่อของทุกๆคน เป็นคนดูแลแทน หนูขอโทษนะคะพี่เล็ก ขอโทษจริงๆ ขอโทษกับทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ลาล่านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับพี่เล็กสุดหล่อที่ทุกคนต้องการนะคะ หนูขอบคุณพี่เล็กนะคะ ที่ใส่ใจหนู ดูแลหนูตั้งแต่หัวจรดเท้า ขอบคุณที่ทำธุรกิจหมูแดดเดียวให้หนู แฮชแท็ก เล็กล่าหมูแดดเดียว หนูขอโทษนะคะ ที่หนูอ่อนแอเอง หนูไม่สามารถทำในสิ่งดีๆที่มอบให้หนูได้ หนูขอโทษนะคะ ซึ่งภายหลังจากที่เธอโพสต์ครับด้านเพื่อนซีอย่างสาวลูลู่ดวงฤดีบุญบำรุง หรือลูลู่อาร์สยาม ก็ได้โพสต์ข้อความให้กำลังใจผ่าน ไอ จี แท็กตรงถึงลาล่าพร้อมกับเขียนข้อความว่า เราคบกันมารู้จักกันมา ก็สิบกว่าปีแล้ว เกือบเกือบยี่สิบปีแล้วแหละ ถามเสมอและเป็นห่วงเสมอกับทุกความรู้สึกของเธอ บอกตรงนี้นะล่า ตรงไหนที่เราอยู่แล้วมีความสุข เราก็อยู่ ตรงไหนที่ไม่มีความสุขจงเดินออกมา ความคิดของแต่ละคนมันต่างกัน ห้ามความคิดเขาไม่ได้ มีแค่เราเท่านั้นที่จะรับรู้มันไหม คำว่าด่าคำว่าดูถูก ให้ล่ามองข้ามมันไป อย่าเอามาใส่ใจเรา เราจะทุกข์เอง ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเองนะล่า ฉันยังอยู่เคียงข้างเธอเสมอและตลอดไป แฮชแท็ก คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก แฮชแท็ก ร้อยพ่อพันแม่ความคิดมันต่างกัน แฮชแท็ก คนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน แฮชแท็ก ฉันยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้หนีไปไหน และนี่ก็เป็นโพสต์อัปเดตล่าสุดครับของสาวลาล่าที่ได้โพสต์ข้อความนี้เอาไว้ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ